สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกะเทินคร
สวัสัดีจ้าพี่น้อง
บ สวัสดีเช้าวันจันทร์ จันทร์ที่ 9 พฤษภา วันนี้พากันมาเลาะเก็บเห็ดยามเช้าอีกแล้ว เห็ดผึ้งขม
ก่อนหน้าเป็นเล่มของเก่า
ไปเรียนของเก่าได้มาหน่อยนึง วันนี้จะพาพี่น้องเลาะเก็บ เห็ดผึ้งขม แล้วก็จะพาไปต้มพร้อมเนาะ เพราะพี่น้อง FC ขอมาหลายคนมาก สาวติ๊กต้มแบบไหน บอกวิธีต้มแน่
ให้หายขมเนาะ
ก็เลย พากันออกมาหาเห็ดไปต้มให้พี่น้องเบิ่ง ว่าวิธีสาวติ๊กต้มต้มแบบไหน ก็ได้ความรู้จากพี่น้องอีกทีนึงมาแหละ แล้วเราก็เอามา บอกต่อกันเนาะ
โอ้ โอ้
ลาลงไปข้างล่าง
โอเคข้างหลังทะลุด้วย
เดินดีๆเด้อ ไหลคลุกคลุกคลุกลงไปเด้อ
งูเป็นหมูเลยเด้ ธรรมดานี่ก็สิบ่ย่างเลยสิกิ้งเอาเลยนะ
กิ้งลงไปเด้อ
โอ้ย หนามเตย ตรงนั้นเอาบ่ได้ดอก
เดี๋ยวว่าคิดลงไปเอาให้
มันเสี่ยงโพด
เก็บข้างหลัง
สองดอกอยู่นี่โอ้สาม ดอกขนาดนี้แล้วมันแซ่บ มันเริ่มมีดอกเลย
พอดีสวย
น้อยแหงก็ขมขมแหง
ดี หาต่อครับ โอ้ ติ๊ก
อีกดอกหนึ่ง รอบนี้บ่ออกเป็นก้อนเป็นกลุ่มเนาะ
แรกๆยังพันเจอหมูเพิ่นบ่
โอ้ยขุนทางกู
ไปหาเบิ่ง
มันน้อย
น้อย
โรยแล้วบ่
ดูเนี่ยเราขึ้นไปเบิ่งข้างบนก่อน
พี่
ชึบ
เดี๋ยวมื้อนี้สิทำกินให้พี่น้องเบิ่ง ในคลิปเดียวเลยขั้นตอนการต้มในใดนั่นใดเนาะ
แม่นจะไปเดินหากัน ข้างบนนี้ ติ๊กเจออีกแล้ว ตาดีขนาด
เดี๋ยวแปลงที่ก่อน
หนามเด้อ
โอเค ดูดอกบักใหญ่ เฮ้ยเป็นจุ่มอยู่เป็นช่ออยู่พี่
อุ้ยนี่
โอ้หลายอยู่มุมนี้ หลายอยู่หลายอยู่พี่เด้อ เก็บจากโคนพี่ก่อน
นี่
รอบนี้เฮาสิบ่เว้นแล้วสำนี้เฮาเอาแล้ว
<laughs> ระวังเหยียบด้วยค่ะดอกนี้ ดอกสวยๆ ปึ๊บ โอ้ยช่อนี่
นี่ สวยมาก เก็บเห็ดผึ้งขมรัวๆช่วงนี้
โอ้
ถ้าพี่น้องมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อจ้า
ช่วงนี้จะเป็นฝนใหม่เนาะ เห็ดผึ้งขมหรือเห็ดผึ้งยูคา เห็ดผึ้งลิ้นหมา เห็ดเสม็ด แล้วแต่พี่น้องสิเอิ้น
อยู่ลำพูนเมื่อวานเนี่ยก็ว่าเห็ดอย่างนะ ปอดม้า เอิ้นเห็ดปอดม้า นี่เขาคิด
โอ้ โห นี่ดอกสวยๆนั่นเลย สีเข้มขนาดนั้น
แต่ขมแฮงเนาะ
<laughs>
ต้มไปแต่นานจืด
มีวิธีต้มเดี๋ยว
ต้องตามไปเบิ่งในคลิปเด้อ เบิ่งให้จบเด้อ
เบิ่งให้จบเด้อพี่น้อง
อย่าเพิ่งเม้นเด้อ สิพาไปต้มคลิปนี้
พาไปต้ม ต้มจังใดให้แซ่บ
พาไปต้ม พาไปแกงเลย นี่เดี๋ยวแม่นบ่เนี่ย
ระวังมดนำเด้อ
แม่นนะเนาะ
แม่นจ้ะ มดเด้อ
เราเข้มเลยนะ
มันชอบ
เป็นจุ่มอยู่
มันคือมีมดนะ ช่อนี้ก็สวยเนาะ สวยน้ำสี สีมันเข้ม
บางพื้นที่เพิ่นบ่เอาเด้อขานี่ เพิ่นหลาย เพิ่นเอาแต่ดอกเลย มันขม เพิ่นขามัน แต่ว่าต้มมันก็จืดคือเก่า
แซ่บ นี่ อ้าว โอ้ ได้หลายแล้ว สติ๊ก
ฮะ
แม่นบ่
ใส่
บ่แม่นนะ ตาพาด
พี่ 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 ดูก่อนเด้อ
ตาบ่เขียนขาด โอ้โห ดอกใหญ่ๆข้างในพุ้น
เออ โอ้ย งาม
งามเด้อ
ตามเข้ามา ตามเข้ามา
งามเด้อจ้า กระเดิดดงเลย
พี่น้องว่าสติ๊กก็บ่ใส่ถุงมือ มันบ่ถนัดจ้ะ เก็บเห็ด แบบนี้ใครแหน่มือส่วนหนีบดอก หนีบดอกมาเลย
พี่น้องเป็นห่วงหั้นแหละ
ขอบคุณหลายๆจ้ะที่เป็นห่วง
นี่ดอกที่สวยอีกแล้ว
เก็บไปเก็บมาก็ คือบ่หลายก็หลายตัวนี้เนาะ
ได้เสย ไป ไปหากันต่อ มาพี่น้อง เบิ่งเห็ดของเรา ได้อยู่นี่ ได้พอได้ต้มได้แกงได้กินอยู่ในบ้านนี้ก็สิพากันเมื่อเนาะสาวติ๊กเนาะ
จ้า
ไปเมื่อดูวิธีการต้ม ว่าสาวติ๊กต้มแบบไหนไปเข้าครัวกันครับ พากันกลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้อง ฝนตกชุ่มฉ่ำ น้อยลอยเล่นน้ำอยู่ไปเข้าไปในครัวไปเบิ่งสาวติ๊กกันครับ นี่เห็ดที่เราได้มาครับ ได้พอแกงอยู่ กัน สาวติ๊กตั้งน้ำเดือดเรียบร้อยแล้ว
ใส่เกลือจ้า
ใส่เกลือ
ก็เอาจากเห็ดด้วยจ้ะเห็ดประมาณนี้สาวติ๊กจะใส่จักช้อนครึ่ง บ่มีผลจ้ะ สาวติ๊กสิต้มสองน้ำน้ำละ20 นาที น้ำแรกจะใส่เกลือกับน้ำตาล น้ำตาลทรายแดงเขานี่แหละทรายขาวทรายแดงก็ได้ สัก3 ช้อน
เกลือ2ช้อนน้ำตาล3ช้อน
อันนี้บ่แม่นสูตรตายตัวเด้อจ้ะก็เอา
แล้วแต่เนาะเพราะว่าจำนวนเห็ด เราได้มา
เห็ดนี่สาวติ๊กยังบ่ล้างเด้อจ้ะเดี๋ยวค่อยล้างตอน
ล้างทีเดียว
ล้างทีเดียวตอนต้มแล้วพุ่นละ
เพราะเราต้มแบบนี้ก็ทำให้ล้างง่ายนำ
ดอกเห็ดบ่แตกจ้ะ ครั้งละ20 นาที น้ำสอง บ่ใส่หยังจ้ะน้ำสอง ต้มเปล่าๆน้ำแรกนี่ใส่เกลือกับน้ำตาล
น้ำสองเราจะต้มแค่น้ำเปล่าๆเนาะสาวติ๊กเนาะ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวเราต้มน้ำแรกก่อนครับใช้เวลา20 นาที
น้ำสองจ้า
น้ำสองเราไม่ต้องใส่อย่างไรเนาะ
ต้องเฮ็ดเปลี่ยนสีแล้วเนาะ
ต้มเลย วิธีการต้มแบบนี้ก็มีหลายวิธีเนาะ แล้วแต่ พี่น้องสะดวก จะเป็นใส่ใบมะขามใส่ใบอะไรนะ
ผักชีดา
มะสีดาหรือฝรั่ง
หรือปูนขาว
ปูนขาวก็ได้แล้วแต่เอาที่บ้านพี่น้องมี
พี่น้องคอมเมนต์บอกพื้นที่บางพื้นที่กับผักกระโดนใบฝาดเอามาตัดขมแบบนั้นน่ะ
นี่ แล้วแต่ที่บ้านพี่น้องมีเนาะแต่ ก็น้ำตา
บักนัดก็ได้
ลกับเกลือนี่ก็น่าจะมีทุกบ้านเนาะเวลาต้มมันจะง่ายครับ
แม่นจ้ะ สติ๊กลองเลยสติ๊กว่าน้ำตาลกับเกลือนี่จืดสุดบักนัดสติ๊กก็ลองเลย
ครับ
แบบขมสติ๊กเอ้ยแบบใบมะขามเปรี้ยวๆสติ๊กก็ลองเลยมันก็ลดความขมได้ระดับหนึ่งจ้ะแต่บ่ถึงกับจืดแต่น้ำตาลกับเกลือนี่คือแบบแทบสิบ่เหลือเลย
สนิทเลย <laughs> สนิทเลย
ลองเบิ่งเด้อจ้ะมันมีหลายวิธีเนาะ
หายไปเลย ครับผมเดี๋ยวนี้ก็ต้มมาอีก20 นาที เดี๋ยวค่อยมาล้างแล้วก็
เอามาแกง
เอามาแกงประกอบเมนูกันครับเรียบร้อยแล้วครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราต้มมา2น้ำเนาะ
จ้า
ขั้นตอนต่อไปก็จะแกง
ก่อนหน้าสติ๊กตำพริกหอมแดงแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าเรียบร้อยแล้วจ้ะน้ำเดือดแล้วก็เอาเห็ดลงไป ชิมเห็ด บ่เหลือความขมเลยจ้ะ ลองมึงเด้อ ใส่น้ำตาลหลายๆก็ได้จ้ะเพราะว่าน้ำสงเดี๋ยวเราก็มาต้มน้ำเปล่าถิ่มเนาะ สติ๊กว่าบ่เหลือความขมเลยจ้ะหรือสติ๊กมักกินขมฮึ แบบนี้จะพาพี่น้องไปเก็บ อยากอ้างพี่น้องจ้ะผักติ้วสติ๊กงามงาม
ผักอีตู่ก็งามงาม ผักติ้วของเรา
ปลูกหุ่งเพิ่ม
<laughs> บักเคนตอนไว้แตกแล้ว
นี่อยากอ้างผักติ้วนี่มันงามอีหลี เดี๋ยว เอาสองยอดก็พอบอกเคนเลย
ผักติ้วต้นนี้นะเอาต้นมาจากบ้านได้เนาะเอาพันธุ์มาจากบ้านเนาะ
ต้นละ15 บาทหรือ10 บาทนี่แหละสติ๊ก
ปลูก
ซื้อในตลาดจ้ะ
ใหญ่แล้ว
นี่ บัดเฮาเมื่อเฮากะปะไว้นี่แหละเนาะ
เอาไว้คนมาอยู่กินต่อ
บ่เพิ่นกินบ่เป็นเพิ่นฟันถิ่มเด้ <laughs> ว่าซั่นก็สิให้เอื้อยสติ๊กขุดไปปลูกอยู่อ่าวลึกเนาะอยู่บ้านแม่น้องเจ้านายแบบนั้น
<laughs> ยังบ่เมือง่ายดอกถ้ากินหมกหุ่งต้นนี้
<laughs> เก็บผักอีตูแบบนี้ หรือใบแมงลัก ตัดแบบนี้แล้วมันแตกจ้ะ ตอนแรกมันทำท่าคือจังมันสิตายเลย บัดเลยพัดแตกขึ้นอีก
ได้ผลได้ผล
แต่ว่ามีหลายต้นด้วยจากทางพุ่นก็มีที่ต้นมีแต่งามๆ ผักอีตูนี่อยากให้ได้กินนานๆนี่ต้องหมั่นตัดมัน
อย่าให้เพิ่นออกดอกเนาะ
แม่นให้มันออกดอก
ให้เพิ่นออกดอกครับเพิ่นสิ
ตัดโลด
ตาย
บ่มีหยังกินก็แจกเพื่อนบ้านไปเลยอย่าไปเสียดายมันมันจะอยู่กับเราได้นานๆจ้ะ ถ้าเราบ่เก็บให้มันออกดอกนะคะ มัน ตายเนาะบ่เก็บเนาะ
มันตาย
มันแห้งมันตายมันบ่งาม ตัดโลด
นี่ก็ขนาด ใหญ่เลย
เรียบร้อย
ฟ้าทลายโจร
<laughs> เป็นดงอยู่
สิ เก็บ ในเพิ่นไว้ไปเพาะที่บ้านครับไปเข้าครัวกันต่อ
มาจ้ะใส่ผักติ้วบัดนี้นี่ผักติ้ว ยอดงามมาก ใส่ผักติ้วให้ความเปรี้ยวของผักติ้วออกทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาทีก่อนจ้ะเดี๋ยวค่อยมาใส่ผักอีตู ใส่ผักอีตูจ้าบัดนี้ ผักอีตูใบแมงลักหอม ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยเมนูแกงเห็ดผึ้งขมที่ไม่ขมอีกแล้วมาจากพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้า
เรียบร้อยแล้วครับเมนูของเราวันนี้ แกงเห็ดผึ้ง ก็นี่
ซุปหน่อไม้ส้ม ซุปหน่อไม้ดอง ใส่ ปลา
ปลาแห้ง
คิโกะเอาไปทอดแล้วก็มาตำซุป มาพี่น้องมาแซ่บน้ำสติ๊กจ้า บ่ขมเลยเด้อจ้ะนี่
พอดีแซ่บ
บ่เคนว่าสิแทบสิบ่เหลือความขมไปเลย
แม่นครับ
บ่ขมเลย
นั่นนี่ชุดใหม่ที่เราหามาวันนี้ ชุดที่เราได้มาเมื่อวานเนี่ยบ่าวเคนก็สาวติ๊กก็ลวกไว้เนาะ
จ้า
ลวกแช่ตู้เย็นไว้ เอาไปกินกับน้ำพริกอร่อยขนาดเลยพี่น้อง
บ่ขมเลย ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ ต้มใส่น้ำตาลใส่เกลือนี่ล่ะ
สูตรนี้แซ่บแน่นอนรับประกัน
อันก็แซ่บ
เมนูง่ายๆของเราวันนี้ พอพี่น้องขอมาหลายอยู่ สาวติ๊กต้มให้เบิ่งแน่ บอกวิธีการต้มแน่ ต้มแบบไหนจึงแซ่บ เอาจริงๆมันก็มีหลายวิธีเนาะ
แม่น แต่ละที่สูตรแต่ละที่ก็บ่คือกันจ้ะ
บ่คือกัน
พี่น้องก็คอมเมนต์แนะนำมาบอกเนาะ
แม่น เอาที่สะดวกที่เรามีในบ้านเนาะ ง่ายๆครับ เกลือกับน้ำตาลมีทุกบ้านแน่นอน ลองไปเบิ่งพี่น้อง วิธีนี้ง่ายครับ เดี๋ยวพากันกินข้าวกินน้ำนะสาวติ๊ก
จ้า
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วครับวันนี้
ฝนตกมื้อนะคะ
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ เราพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า